ผมอุปมาอุปไมยการ pitch คือการทำอาหาร คืออะไรครับ อาหารจานหนึ่งข้าวผัดกะเพราเนื้อจะอร่อยมาก มันมีอยู่สองส่วนหนึ่งวัตถุดิบใช่ไหมครับ วัตถุดิบต้องดี เนื้อนั้นต้องดีใช่ไหมครับเอาเนื้อวากิวมาผัดใช่ไหมเนื้อโคขุนเนาะกับสองฝีมือในการปรุง เปรียบเหมือนกับอะไร วัตถุดิบคืออะไรครับ วัตถุดิบนี่คือไอเดียproduct หรือโครงการของเรา หรือแม้กระทั่งรูปแบบการเก็บเงินของเรานะครับ รูปแบบโครงการของเรา มันดีอย่างไรนี่เปรียบเสมือนกับวัตถุดิบ แต่ทีนี้ pitching จะดีไม่ใช่แค่วัตถุดิบอย่างเดียว ฝีมือการปรุงอาหารก็เหมือนกัน ถ้าเรามีเนื้อชั้นเลิศ แต่เราใช้น้ำมันไม่เป็นใช้กระทะไม่เก่ง ใช้ความร้อนคุมไฟไม่ได้ เท่ากับมันก็ไม่อร่อย ฝีมือการปรุงคืออะไรครับ คือ pitch deck pitch deck คืออะไรอีกวันนี้ศัพท์เยอะๆ <laughs> ศัพท์ใหม่ๆเยอะเลยนะครับ pitch deck คือพูดง่ายๆ PowerPoint แหละครับ ไฟล์ที่เราจะนำเสนอนะครับ pitch deck นะกับการนำเสนอของเรา น้ำเสียงท่วงท่าลีลาบนเวที ที่จะทำให้ผู้ฟังเขาคล้อยตาม หรืออยากจะไปต่อกับเราสรุป pitching คือการทำอาหารนะครับจำอะไรไม่ได้บอกวันนี้โค้ชเบนมาสอน pitching คือการทำอาหาร วัตถุดิบต้องดีคืออะไร ตัวโครงการตัวโปรเจกต์ตัวไอเดียต้องดีสองฝีมือการปรุงบนเวทีหรือบนการที่นำเสนอกับผู้บริหารหรือนักลงทุนที่เขาอยากจะฟังเรานะครับสองส่วนนะครับมาดูกันแต่ละส่วนมีความสำคัญอย่างไรอ่ะคนนี้ใคร เชื่อว่า100คนเนี่ย118คนแล้ว ต้องรู้จักเจ๊ไฝใช่ไหมครับ เจ๊ไฝเจ๊ไฝขายอะไรครับ
อืม
ขายอาหารทะเลใช่ไหมครับขายไข่เจียวปูจานละเท่าไหร่นะ1,000 กว่าบาทตอนนี้ขึ้นราคาแล้วเนาะเขาขายอะไรเนาะแตกต่างจากไข่เจียวหน้าโรงเรียนของเรานะ20 บาทเนี่ยเขาขายทีหนึ่ง1,000 บาทต่อจานเลยเขาขายเนื้อปูใช่ไหมที่เอาไข่ไปห่อจริง ๆ แล้วเขาขายปูเนาะเขาไม่ได้ขายไข่เจียว วัตถุดิบเขาดีไงครับเขาเลยสามารถเรียกราคาได้ อันนี้ก็ให้เป็นเหมือนเป็นไอเดียอย่างหนึ่งว่า เวลาเราจะนำเสนออะไร เราต้องเริ่มกลับมาดูก่อนว่าไอ้ point ที่เราจะนำเสนอเขาดีจริงใช่ไหมถ้ามันดีจริง มันสมควรที่จะได้รับจริง ฝีมือการปรุงก็เป็นเรื่องรองลงมานะครับ แต่สองส่วนเนี่ยเป็นส่วนที่ผสมและกลมกล่อมที่สุดแล้วนะครับ